อั๋น ภูวนาทเปิดใจพูดครั้งแรก หลังบอกเห็นคลิปแตงโมในโรงแรมกับตา จากกรณีที่อั๋น ภูวนาท พิธีกรชื่อดัง ก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยถึงคดีแตงโม ผ่านทางรายการข่าวจบ คนไม่จบ ร่วมกับแขกคำ ผกา ซึ่งในขณะที่พูดคุยกัน ก็มีช่วงหนึ่งในรายการที่อั๋น ภูวนาทพูดถึงบังแจ็ค เกี่ยวกับข้อมูลในโทรศัพท์ของแตงโม ที่บังแจ็คเคยอ้างว่ากู้ข้อมูลได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอั๋น ภูวนาทเปิดใจเล่าหลังได้เห็นคลิปบางอย่างในโทรศัพท์ของแตงโมว่าตนได้เห็นบางคลิปด้วยตาตัวเอง คลิปนั้นมีการถ่ายไว้สามทุ่มกว่าๆ ตอนนั้นแตงโมควรจะอยู่บนเรือ แต่ในคลิปนั้นแตงโมอยู่ที่โรงแรมกับใครก็ไม่รู้ ไม่ได้อยู่คนเดียว คลิปนั้นมีคนถ่ายแตงโมด้วยมือถือของแตงโมแล้วคลิปนี้มีการระบุด้วยว่าลบไปในคืนนั้น ถ้าตามข่าวก็คือลบหลังจากตกเรือ ใครก็ไม่รู้ที่ถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ลบ แต่ทั้งหมดนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนว่าวันเวลาของการถ่ายคลิปนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าจริงตนมองว่ามันคงจะเปลี่ยนคดีไปเยอะมาก เป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน ช่วงนี้ตนไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ จนกว่าคลิปนี้จะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง ถึงจะทำให้เรื่องนี้เคลื่อนที่ ถ้าไม่งั้นระหว่างนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมือนกับเป็นการขายข่าว ทุกคนเดินหน้าเพื่อเลี้ยงกระแสกันอั๋น ภูวนาทกล่าวว่าคลิปที่ตนเห็นเป็นคลิปที่บังแจ็คอ้างว่าเป็นคลิปที่แตงโมถูกถ่ายในวันเกิดเหตุ แต่มันก็ไม่สามารถยืนยันวันเวลาได้ ซึ่งคลิปนี้เขาบอกว่าส่งให้คนนั้นคนนี้ดูตามข่าว ในวันที่บังแจ็คให้ตนดูคลิป เป็นวันที่ตนสัมภาษณ์ในรายการข่าวของตน ตนก็พูดกับบังแจ็คตรงๆว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีเครดิตมาก พูดด้วยความสุภาพ แต่ในขณะที่รายการจะจบ เขาได้บอกตนว่าอย่าเพิ่งวางสาย เขาจะเปิดข้อมูลให้ตนดู โดยที่ตนไม่ได้ขอ พอจบรายการเขาก็รอจริง และเขาก็ได้วิดีโอคอล พร้อมกับหยิบโทรศัพท์แตงโมมาโชว์ให้ดู ว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง โดยเปิดให้ดูทีละหน้า เขาสามารถเข้าถึงโมบายแบงกิ้งแตงโมให้ดูด้วย คาดว่าคงเป็นรหัสเดียวกันกับที่เปิดเครื่อง ซึ่งเขาได้มา แต่ไม่มีเงินในบัญชีแล้วต่อจากนั้นเขาได้ไปเปิดแกลเลอรี่รูปภาพให้ดู ในตอนที่เปิดให้ดูเห็นว่าอยู่ระหว่างการโหลด กำลังกู้มา เปิดได้แค่บางรูป บางรูปเห็นครึ่งเดียว บางรูปเห็นเต็ม และมีขึ้นเป็นวิดีโอ แต่กดแล้วไม่เล่น และมีคลิปตัวที่ตนเห็น เขาบอกว่ากู้ได้แล้ว เขาก็กดให้ตนดู แต่ดูได้แป๊บเดียว คิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นด้วยตา และตนเองก็ตอบไม่ได้ สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวเดียวที่เขาเปิดให้ทุกคนดูหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าคลิปตัวนี้คือหลักฐาน ซึ่งคลิปนี้บังแจ็คอ้างว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายตอนสามทุ่มกว่า ตามเวลาที่ปรากฏใน iCloud ที่ถูกลบไปแล้ว ตามคำอ้างของบังแจ็ค บอกว่าคลิปถูกลบประมาณตีหนึ่ง แต่ถูกกู้กลับมา ก็แปลได้ว่าถูกลบหลังแตงโมตกเรือไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ในเรื่องเวลาที่เขาพูดจริงหรือไม่จริง ส่วนตัวนั้นไม่เห็นเวลา ไม่ได้ขอดู ต่อให้เขาเอามาให้ดู ตนก็ไม่เชื่ออยู่ดี แต่คลิปที่เห็นแตงโมไม่ได้ใส่ชุดเดียวกันกับวันที่ตกเรือ แต่ถ้าเป็นวันเดียวกัน แต่คนละชุดก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ อาจจะต้องมีเรื่องของการรับงานเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้ามีการรับงานก็ไม่แปลกใจที่จะเอาชุดไปเปลี่ยน รายละเอียดของชุดไม่ได้เป็นชุดที่โป๊แต่มันก็รู้ว่าไม่ใช่ชุดที่ใส่ไปเดินข้างนอก สีอ่อนสายเดี่ยวเป็นผ้าพริ้ว ตนเองเห็นคลิปไม่ชัดเจน และไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ไม่ได้วาบหวิว เขานั่งอยู่กับที่ แต่จำไม่ได้ว่านั่งบนเตียงหรือว่าโซฟา เป็นคลิปภาพเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าเป็นสีหน้าพอใจหรือว่าถูกบังคับ สำหรับบังแจ็คตนเองเฉยๆ ถ้าเขามีของเป็นเรื่องจริงก็ปล่อยมา แต่เขาก็ไม่ได้เอาคลิปนี้ปล่อย และบอกตนว่าอย่าถ่ายนะ ซึ่งตนก็ไม่ใช่คนที่แอบถ่ายอยู่แล้ว เขาคงไว้ใจตน ตนก็ให้เกียรติเขาเท่ากับแขกรับเชิญที่เป็นพยานทุกคนในรายการตอนคุยตนก็เปิดใจโดยที่ไม่มีอคติ อย่างที่ตนบอกว่าเราไม่มีทางรู้ว่าใครโกหก ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com